งานวันนี้เป็น ANATOMY IMPRESSION X กับ PayaqGallery นะครับเวิร์กช็อปนูตในวันนี้เราวาดเป็นคอนเซปต์ Story of Venus ครับ ก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเทพีวีนัสแล้วเราก็โพสท่าวาดกันใน position ของ Birth of Venus ครับ เพื่อเป็นคอนเซปต์ที่เข้ากับเดือนแห่งความรัก
วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นท่าที่เมื่อยที่สุด อันนี้ต้องยอมรับตรงๆ เพราะว่าใน compose ของการวาดเนี่ยคือท่ายืนจะเป็นท่าที่เมื่อยที่สุด แต่ว่าเราก็เหมือนได้เป็นตัวแทนเทพีแห่งความสวยงาม แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นแบบในวันนี้ค่ะ ปกติแล้วก็จะไม่มีภาพในหัวเลยไม่มี story ในหัวเลย แต่วันนี้ก็คือมีเรื่องราวขึ้นมาก็ทำให้เรายืนได้สง่างามมากขึ้นนะคะ
ยินดีมาก ๆ นะครับ ที่ PayaqGallery ได้มีโอกาสร่วมงานกับ ANATOMY IMPRESSION นะครับ ในชื่อตอน The Story of Venus นะครับ จริง ๆ เหตุผลมันก็คือเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักครับ แล้วก็โชว์ที่เราจัดอยู่ที่ PayaqGallery ตอนนี้ก็คือชื่อกามสุตรานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น experience ใหม่ ๆ ที่สามารถจะเกิดขึ้นได้ในพื้นที่เล็ก ๆ ของเราครับ
กิ่งนะคะ ก็ฝากติดตาม ANATOMY IMPRESSION ครั้งต่อไปด้วยนะคะ เราก็จะจัดที่พยัคฆ์แกลเลอรี่เหมือนเดิมนะคะ จัดวันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ ก็มาลงทะเบียนกันได้นะคะ ที่เพจของพยัคฆ์นะคะ รอบวันเสาร์ที่ 17 กุมภาก็จะเป็นนางแบบจากอิตาลีนะคะ อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันค่ะ รับแค่ 15 ที่นั่งเท่านั้นค่ะ